อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ กล้องวงจรปิด CCTV ถือเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในปัจจุบันเพราะสามารถช่วยป้องกันการโจรกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากจะติดไว้ในสำนักงานหรือร้านค้าได้แล้ว หลายคนยังนิยมติดไว้ในบ้านอีกด้วย โดยกล้องวงจรปิดสำหรับติดตั้งที่บ้านนั้นมีหลายยี่ห้อ ตอบโจทย์ทั้งติดตั้งภายในอาคาร แล้วก็นอกอาคาร นอกจากนี้บางรุ่นยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน แล้วก็ไมโครโฟนให้อีกด้วยครับสำหรับคลิปนี้นั้นนะครับ ผมจะมาแนะนำ 10 อันดับกล้องวงจรปิดยี่ห้อไหนดีในปี 2024 ที่เป็น CCTV ในบ้านแล้วก็นอกบ้าน จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากตัวที่ 10 Ezviz รุ่น C6N 1080p กล้องวงจรปิดรุ่นนี้มาพร้อมกับความจุที่มากถึง 260 กิกะไบต์ คุณสามารถบันทึกภาพได้ยาวนานโดยไม่ต้องคอยเปลี่ยน memory อยู่บ่อยๆ เพราะเหมาะกับการใช้บันทึกภาพภายในอาคาร ตัวกล้องทำการหมุนได้แบบรอบทิศทาง ทำให้ไม่เกิดปัญหาเรื่องมุมอับ เมื่อนำมาติดตั้งกล้องรุ่นนี้สามารถรองรับการสื่อสารแบบ 2 ทาง คุณจึงทำการใช้มือถือเพื่อควบคุมการสั่งการกล้องจากระยะไกลได้ กล้องรุ่นนี้มีฟีเจอร์เด่นอย่างเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว ที่จะสามารถตรวจสอบภาพและสิ่งผิดปกติได้แบบเรียลไทม์ ตัวกล้องใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ โดยสามารถชาร์จผ่านพอร์ตไมโคร USB ได้อย่างสะดวก โดยชาร์จ 1 ครั้ง ตัวกล้องจะทำงานได้อย่างต่อเนื่องยาวนานเลยนะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 890 บาท ตัวที่ 9 Xiaomi รุ่น Smart Camera C200 ทาง Xiaomi มักจะมีการผลิตสินค้าที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันมากมาย รวมถึงทางแบรนด์ได้ยังมีการผลิตแล้วก็วางจำหน่ายกล้องวงจรปิดออกมาด้วย กล้องวงจรปิดรุ่นนี้มีการออกแบบเพื่อใช้ติดตั้งภายในโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องวงจรปิดที่มีประสิทธิภาพในการถ่ายภาพได้ด้วยความคมชัดระดับ Full HD รองรับเทคโนโลยี WDR ที่จะช่วยให้ตัวกล้องสามารถบันทึกภาพได้แม้ว่าอยู่ในที่แสงน้อย และที่ตัวกล้องจะมีไฟ LED ช่วยส่องสว่างในตอนกลางคืน โดยทางแบรนด์ก็มีการเพิ่มฟังก์ชันที่หลากหลายเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น AI อัจฉริยะที่ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ รวมถึงการสั่งการด้วยเสียงผ่าน Google Assistant และก็ Alexa ได้อีกด้วยครับ ส่วนภาพที่ถ่ายก็จะทำการจัดเก็บไว้บนคลาวด์นั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 825 บาท ไปจนถึง 1,105 บาทนั่นเองครับ ตัวที่ 8 Vstarcam รุ่น C24S Vstarcam เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีการผลิตกล้องวงจรปิดออกมาหลายรุ่นสำหรับกล้องรุ่นนี้เป็นกล้องที่บันทึกภาพได้ด้วยความคมชัด 2 ล้านพิกเซล ด้วยความชัดระดับ Full HD ภาพที่บันทึกจะมีความชัดเจนนำมาตรวจสอบได้อย่างไม่ติดขัด เป็นกล้องที่ใช้งานได้อย่างสะดวก เพราะเป็นกล้องวงจรปิดแบบ IP Camera ที่มีความจุมากถึง 256 GB ไม่จำเป็นต้องคอยเปลี่ยนการ์ดความจำอยู่บ่อยๆ นอกจากนี้คุณยังสามารถทำการจัดเก็บภาพบันทึกไว้บนคลาวด์เพื่อเรียกดูภาพจากอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวก นอกจากจะทำการตรวจสอบภาพได้อย่างคมชัดแล้ว กล้องรุ่นนี้ยังมีไมโครโฟน แล้วก็ลำโพงในตัว จึงสามารถบันทึกเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 829 บาท ไปจนถึง 1,520 บาท ตัวที่ 7 Xiaomi รุ่น Outdoor Camera AW300 อีกหนึ่งกล้องวงจรปิดจากทาง Xiaomi ที่ออกแบบมาให้สามารถติดตั้งทั้งภายในอาคารและก็นอกอาคาร นอกจากตัวกล้องจะมีคุณสมบัติในการกันน้ำแล้วก็กันฝุ่นในระดับ IP66 จึงสามารถติดตั้งนอกอาคารได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องลมหรือฝน ในส่วนการบันทึกภาพก็สามารถบันทึกได้ด้วยความคมชัดในระดับ 2K โดยตัวกล้องจะมีมุมมองบันทึกภาพได้กว้างถึง 101.7 องศา อีกทั้งยังมีสปอตไลท์ LED 2 ดวง และ IR 850 nm อีก 2 ดวง ก็จะช่วยให้กล้องบันทึกภาพแบบสีในตอนกลางคืนได้ ที่สำคัญกล้องวงจรปิดรุ่นนี้มีไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงในตัว สามารถส่งเสียงแจ้งเตือนเมื่อมีผู้บุกรุก เพิ่มความอุ่นใจเมื่อนำมาใช้งานได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,099 บาท ไปจนถึง 1,749 บาท ตัวที่ 6 TP-Link Tapo รุ่น C310 Outdoor Security Wi-Fi Camera ก็จะเป็นอีกหนึ่งกล้องวงจรปิดที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานนอกอาคาร โดยตัวกล้องมีคุณสมบัติกันน้ำแล้วก็กันฝุ่นในระดับ IP66 คุณจึงติดตั้งเพื่อใช้งานตัวกล้องได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องฝนหรือมลภาวะ อีกทั้งยังทนต่อความร้อนได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ นอกจากจะนำมาติดตั้งที่บ้านหรือที่พักแล้ว ยังนิยมมาติดตั้งนอกองค์กรหรือบริษัทอีกด้วย ในขณะที่การบันทึกภาพก็ยังทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะสามารถบันทึกภาพได้ด้วยความคมชัดในระดับ Full HD 1080p เลนส์มีมุมกว้าง 104 องศา มาพร้อมกับเทคโนโลยี Advanced Night Vision ที่ทำให้กล้องบันทึกภาพในตอนกลางคืนได้อย่างคมชัด บันทึกภาพได้ไกลถึง 30 เมตร รวมถึงตัวกล้องยังสามารถแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้อีกด้วยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,214 บาท ตัวที่ 5 IMILAB รุ่น C21 กล้องวงจรปิดรุ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนื่องจากมีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย ตัวกล้องมาพร้อมกับเลนส์ที่มีความคมชัด ให้ความละเอียดอยู่ที่ 4MP ให้ความคมชัดในระดับ 2.5K คุณจึงสามารถทำการตรวจสอบภาพที่บันทึกได้อย่างง่ายดาย เพราะภาพมีความคมชัดสูง เลนส์กล้องมีมุมกว้าง 105 องศา แล้วก็ยังหมุนได้ 360 องศา เพิ่มประสิทธิภาพในการบันทึกวิดีโอได้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถบันทึกภาพตอนกลางคืนได้อย่างคมชัดด้วยอินฟราเรด 850 nm ถึง 4 ตัว จุดเด่นของกล้องวงจรปิดรุ่นนี้ คือสามารถตรวจสอบและก็ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ รวมถึงยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียง Google Assistant แล้วก็ Amazon Alexa ได้อีกด้วยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,240 บาท ตัวที่ 4 Hikvision รุ่น DS2CE 16D0T IRF Hikvision เป็นแบรนด์หนึ่งที่มีการผลิตกล้องวงจรปิดออกมามากมายหลายรุ่นสำหรับกล้องวงจรปิดรุ่นนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน Smart IR ที่ช่วยให้คุณทำการตรวจจับภาพในที่มืดหรือในที่แสงน้อยได้ไกลถึง 25 เมตร สามารถทำการติดตั้งนอกอาคารได้ เพราะมีคุณสมบัติกันน้ำและก็กันฝุ่นในระดับ IP67 โดยตัวกล้องสามารถบันทึกภาพได้ด้วยความคมชัดในระดับ Full HD โดยมีวิดีโอ output ถึง 4 รูปแบบได้แก่ TVI AHD CVI แล้วก็ CVBS เป็นกล้องที่ทำการติดตั้งได้อย่างง่ายดายสำหรับคนที่เพิ่งทำการติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วยตนเองครั้งแรกก็ทำการติดตั้งได้ อีกทั้งยังเป็นกล้องที่ดูแลรักษาได้ง่ายอีกด้วยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,370 บาท ตัวที่ 3 Axon Aero S1 Pro and S2 กล้องวงจรปิดรุ่นนี้สามารถบันทึกภาพได้อย่างคมชัด เลนส์ภาพมีความกว้างถึง 110 องศา สามารถมองเห็นภาพได้กว้างมากขึ้น ใช้งานได้อย่างสะดวก กล้องวงจรปิดรุ่นนี้มาพร้อมกับเสาอากาศ 2 เสา เพื่อใช้ในการทำงานกับเครือข่าย Wi-Fi คุณจึงสามารถตรวจสอบภาพผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงยังสามารถควบคุมกล้องจากระยะไกล กล้องรุ่นนี้มีอินฟราเรดที่ช่วยให้กล้องทำการบันทึกภาพในตอนกลางคืนได้ในระยะ 15 เมตร อย่างชัดเจน รวมถึงยังมีไฟ LED ถึง 4 ดวง ช่วยส่องสว่างอีกด้วย กล้องวงจรปิดรุ่นนี้มักจะนำมาติดตั้งนอกอาคาร เพราะตัวกล้องมีคุณสมบัติทนต่อฝุ่นแล้วก็น้ำ ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถประยุกต์นำมาติดตั้งภายในอาคารได้เช่นกันครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,390 บาท ไปจนถึง 1,790 บาท อันดับ 2 TP-Link Tapo C520WS กล้องวงจรปิดรุ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในกลุ่มคนที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดมาติดตั้งนอกอาคารสำหรับกล้องรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ทนต่อมลภาวะได้เป็นอย่างดี รวมถึงยังกันน้ำในระดับ IP66 กล้องรุ่นนี้สามารถทำการบันทึกภาพได้อย่างคมชัด ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็ตาม ตัวกล้องมาพร้อมกับฟีเจอร์ Starlight Color Night Vision ที่ช่วยให้การบันทึกภาพในตอนกลางคืนมีสีสันและก็ดูคมชัดมากขึ้น กล้องรุ่นนี้บันทึกภาพได้ด้วยความละเอียดถึง 2560 คูณ 1440 ตัวกล้องบันทึกภาพได้มากถึง 360 องศา อีกทั้งยังมี Smart AI ที่สามารถตรวจจับความแตกต่างระหว่างคน สัตว์ และสิ่งของได้ รวมถึงยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อเจอสิ่งผิดปกติอีกด้วยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,729 บาท แล้วก็ตัวที่ 1 IMILAB รุ่น EC4 สำหรับกล้องรุ่นนี้มีการออกแบบมาเพื่อใช้งานนอกอาคาร มีคุณสมบัติทนต่อความชื้น ความร้อน และมลภาวะได้เป็นอย่างดี เป็นกล้องที่สามารถบันทึกภาพด้วยความคมชัดในระดับ 2.5K เลนส์มีความละเอียด 4MP ช่วยให้คุณทำการตรวจสอบภาพที่ถ่ายได้อย่างสะดวก กล้องรุ่นนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน Color Night Vision ที่จะทำการปรับสีภาพในตอนกลางคืนให้เป็นภาพขาวดำให้กลายเป็นสีด้วย AI อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ Human Detection ที่จะทำการตรวจจับความเคลื่อนไหว และทำการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันในทันที โดยกล้องวงจรปิดรุ่นนี้ทำงานด้วยแบตเตอรี่ขนาด 5,200 มิลลิแอมป์ที่สามารถทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 100 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 2,391 บาท ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 10 อันดับกล้องวงจรปิดยี่ห้อไหนดีในปี 2024 เรียกได้ว่าน่าสนใจแทบทุกตัวเลยนะครับ กล้องวงจรปิดไม่ได้มีประโยชน์แค่เพียงป้องกันการบุกรุกของขโมยเท่านั้น แต่ยังใช้สำหรับเฝ้าดูพฤติกรรมของคนหรือสัตว์เลี้ยงที่คุณห่วงใยได้อีกด้วยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ